มาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันพฤหัสที่ สิบเอ็ด เดือน มกราคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ ซึ่งตรงกับวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนยี่นะครับ หรือเดือนสองปีเถาะนะครับผม ตามปฏิทินจันทรคตินะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังคำพยากรณ์คนที่ชมทาง TikTok และทุกๆแพลตฟอร์มนะครับ กดไลค์กดหัวใจแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทานคอมเมนต์เพื่อ รับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์นะครับผมเพื่อเปลี่ยนพลังงานชีวิตของคุณให้ดีขึ้นนะครับ ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงาน แต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานเพื่อที่จะเปลี่ยนพลังงานชีวิตของคุณใหม่ให้ดีขึ้นนะครับผมสีที่ใช้เสริมโชคลาภในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นสีแดงนะสีที่ อุปถัมภ์นะครับ ก็คือสีฟ้าและสีเขียวนะครับ ส่วนสีที่ห้ามใช้จะเป็นสีม่วง เลขนำโชคประจำวันนี้นะครับ ก็คือเลขหนึ่ง เลขสี่ เลขห้า เลขหก เลขเก้า ดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์มีค่าเปิดดวงชะตาอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เป็นค่าครูนะครับผม ใครสนใจคนที่ชมทาง TikTok กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ก่อนได้เลย ส่วนคนที่ชมทางทุกๆแพลตฟอร์มนะครับ คุณสามารถติดต่อได้ทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มต่างๆได้เลยนะครับผม อ่ะพุทธังเปิดธัมมังเปิด สังฆังเปิดนะครับ สิ่งใดที่ประเสริฐขอให้เกิดกับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่ชมคลิปจนจบนะครับ ส่วนคนที่เพิ่งมาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรก อย่าลืมกดติดตามโปรไฟล์ให้กับอาจารย์เอาไว้ด้วยกันละกัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณในวันนี้นะครับ ได้ไพ่ เจ็ดถ้วยครับ โอ้วันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับ ต้องบอกว่านะเป็นไพ่แห่งความเพ้อฝันอะไรก็แล้วแต่ที่คุณคิดเอาไว้เยอะแยะมากมาย ควรวางแผนเอาไว้ก่อน แต่อย่าเพิ่งลงมือทำทำในปัจจุบันให้ดีที่สุดซะก่อนนะครับ การเงินก็เช่นกันวันนี้อย่าไปหวังน้ำบ่อหน้านะครับ ควรจะทำในตรงนี้ให้ดีก่อนจะดีกว่านะครับแม้โอ้เดี๋ยวจะได้ตรงนั้นตรงนี้มาอย่าเพิ่งไปหวังครับนะให้ฝึกสมาธิให้สวดมนต์เยอะๆนะครับ สุขภาพครับวันนี้ให้ดูในเรื่องของความเครียดความคิดเยอะนะครับผมความรักคนโสดวันนี้คุณยังไม่สมหวังนะครับนะความรักของคุณนั้นยังอยู่ในอากาศอยู่เลยนะครับผม คนที่มีคู่ครับวันนี้นะครับ แฟนของคุณหรือครอบครัวนั้นไม่ค่อยได้ดังใจสักเท่าไหร่นะต้องค่อยๆคุยกัน วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับ องค์พระพิฆเนศปางประทานพรนะครับผมอ่ะนะครับ พุทธังเปิดนะครับมามาดูนะครับ คนที่เกิดในวันจันทร์นะครับ ดูซิไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะครับ ได้ไพ่ ว้าวนะครับสองถ้วยวันนี้กิจการงานของคุณนั้นจะได้ผลที่ดีจะ ได้รับข่าวดีคนที่ตกงานก็จะได้งานนะครับนะ งานของคุณนั้นถือว่าประสบความสำเร็จจะมีคนเข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์นะครับการเงินก็เช่นกันมักจะได้โชคลาภจากเพศตรงข้าม สุขภาพนะครับวันนี้แข็งแรงการเจ็บป่วยก็ดีขึ้นเรื่อยๆบำรุงร่างกายกันด้วยเนาะความรักคนโสดนะครับแฮปปี้นะครับจะมีคนเข้ามาชอบมาขายขนมจีบให้กับคุณเนาะ คนที่มีคู่ครับวันนี้ความรักแฮปปี้มากนะครับนะ จะได้รับของดีหรือพันธสัญญาอะไรกับแฟนของคุณนั้น วันนี้จะสมหวังนะครับความรักเป็นปึกแผ่นนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับองค์พระแม่ลักษมีนะครับและพระวิษณุนะครับจะได้ประสบความสำเร็จนะครับผม ท่านที่เกิดในวันอังคารมาดูซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรนะครับ อืมได้ไพ่ อัศวินดาบนะครับกิจการงานของคุณในวันนี้เนี่ยนะครับต้องลงมือทำนะครับต้องแอคทีฟแล้วนะครับ อยู่เฉยๆเนี่ยไม่ค่อยได้อะไรนะต้อง ลงมือเลยนะครับผมการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้อาจจะต้องมีเกณฑ์ใช้จ่ายเยอะนิดนึงนะครับแต่ก็ต้องควบคุมดีๆนะ สุขภาพนะครับวันนี้นะให้ดูแลในเรื่องของการออกกำลังกายนะครับนะขยับเขยื้อนร่างกายบ้างนะครับนะก็จะดีขึ้นครับผม ความรักคนโสดรักใครชอบใครต้องบอกรักนะครับนะต้องพูดเลยนะครับบางครั้งบางทีเขารออยู่แต่คุณเองไม่ค่อยอยากจะพูดนะครับ คนที่มีคู่นะครับวันนี้ถ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้นกับครอบครัวต้องรีบเคลียร์อย่าปล่อยปละละเลยอาจจะเป็น น้ำพึ่งหยดเดียวก็ได้นะครับนะวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับนะองค์พระมหากษัตริย์ศึกอย่างเช่นเทพนักรบทั้งหลายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชหรือว่าพระพิฆเนศนะครับปาง ประสบความสำเร็จนะครับ ท่านที่เกิดในวัน พุธกลางวันและกลางคืนครับผม ได้ไพ่ ราชินีเหรียญนะครับกิจการงานของคุณนั้นวันนี้นะครับคนค้าคนขายนะครับก็จะได้กำไรดีนะครับการงานมักจะได้งานพิเศษหรือเจ้านายจะมอบหมายงานดีๆให้นะครับการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้จะมีเงินเยอะนะครับเนาะจะมีโชคลาภจากเจ้านายหรือผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะครับสุขภาพดูแข็งแรงดีนะครับการเจ็บป่วยก็ค่อยๆดีขึ้นนะครับความรักคนโสดนะครับคุณยังไม่ค่อยง้อใครสักเท่าไหร่นะมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับ คนที่มีคู่ครับวันนี้ปัญหาความรักของคุณนั้นอยู่ที่คุณไม่ค่อยง้อกันเลยนะครับนะต้องค่อยๆคุยกันบ้างนะครับผมวันนี้ขอพรขอโชคลาภพุธกลางวันให้ไหว้พระแม่ลักษมีนะครับเทพีแห่งความสำเร็จและร่ำรวยนะครับ นะพุธกลางคืนก็เช่นกันนะครับผม ท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดี มาดูซิไพ่อยากจะบอกอะไรได้ไพ่แปดดาบนะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นโอ้ปัญหาเยอะไปหมดเลยอุปสรรคความท้าทายนะครับรอให้คุณพิชิตอยู่เยอะแยะมากมายนะครับผมคุณต้องค่อยๆดูนะครับค่อยๆปรับตัวเนาะนะฮะต้องใจเย็นๆทำสมาธิสวดมนต์เยอะๆนะครับนะครับเรียนรู้และพัฒนาต่อไปนะครับเพื่อความสำเร็จของคุณนะครับ การเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้ยังไม่ค่อยได้อะไรเข้ามาเท่าไหร่ในเรื่องของการเงินต้องค่อยๆปรับตัวนะครับสุขภาพนะครับให้ระวังเรื่องของกระดูกหลังกระดูกเอวนะครับนะ หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับต้องพยายามนะดูแลตัวเองให้ดีๆครับความรักคนโสดคุณยังไม่เปิดใจให้ใครเข้ามานะครับเพราะช่วงนี้คุณก็กำลังเครียดๆอยู่กับทุกๆปัญหานะครับผม คนที่มีคู่นะครับเรื่องของครอบครัวนี่มีแต่ความเครียดนะครับเพราะฉะนั้น ต้องพยายามนะครับเปิดใจรับฟังเขาบ้างนะทุกอย่างก็จะดีขึ้นวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้เน้นในเรื่องของการสวดมนต์ทำสมาธิ นะครับแล้วก็บูชาองค์พระพิฆเนศปางนะครับขจัดอุปสรรคนะครับผมนะก็จะดีขึ้นนะครับ ท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ อืมได้ไพ่ ราชาถ้วยวันนี้กิจการงานของคุณจะมีผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์และช่วยเหลือจะได้รับโครงการใหม่ๆคนจะเห็นความสามารถของคุณนะครับวันนี้จะโชคดีมากๆเลย การเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้ลงทุนก็มักจะมีเรื่องอ่าดีๆเกิดขึ้นมานะครับแล้วก็ใครที่เดือดร้อนเรื่องการเงินเนี่ยก็จะเชื่อว่ามีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือครับสุขภาพนี่แข็งแรงการเจ็บป่วยก็ดีขึ้นนะครับความรักคนโสดแฮปปี้นะครับนะมีคนมาทุ่มเทมีคนมาดูแลใจคุณเนาะ คนที่มีคู่ครับวันนี้ความรักนะครับ ปัญหาที่เจออยู่ก็ค่อยๆคลี่คลายไปทางที่ดีขึ้นนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้องค์พระพิฆเนศปางประทานพรนะครับก็จะได้มีพรและความสำเร็จเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะครับผม ท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ ได้ไพ่นะครับ อ่าหกดาบนะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นปัญหาถูกคลี่คลายไปแล้วใจเย็นๆนะครับวันนี้งานของคุณเริ่มดีขึ้นเริ่มมามากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จะทำอะไรคุณเองต้องค่อยๆคิดค่อยๆไตร่ตรองนะครับนะ การเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้จะเริ่มมีเงินทองเข้ามาครับแฮปปี้มีความสุขสุขภาพนะครับให้ดูในเรื่องความเครียดนะครับผ่อนคลายออกกำลังกายทานอาหารที่มีประโยชน์ด้วยนะครับความรักคนโสดนะครับวันนี้นะฮะ จะมีคนเข้ามาชอบมีคนแอบรักนะเริ่มมีความหวังแล้วนะครับคนที่มีคู่ปัญหาความขัดแย้งเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีนะครับวันนี้อย่าลืมทำบุญวัดใกล้ๆน้ำนะครับผม วันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์สายพญานาคนะครับ หรือวัดที่อยู่ใกล้ๆน้ำนะครับจะได้ ทำให้คุณนั้นหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะครับผมเอาละครับขอบคุณทุกท่านที่แชร์และชมจนจบนะครับส่วนคนที่อยู่ในทาง TikTok และบ้านฟ้านะครับถ้าคุณอยากจะ บูชาครูด้วยของขวัญของรางวัลยินดีนะครับผมขอบคุณทุกท่านครับผม